ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านมาทางนี้ วันนี้นะครับจะพามาดูเส้นทางไปร้านสระบุรีเฟอร์นิเจอร์นะครับผมและเส้นทางในวันนี้เป็นเส้นทางที่มาจากเส้นลพบุรีเข้าเมืองสระบุรีนะครับผมเดี๋ยวเลยแยกบายพาสตรงนี้ไปจะเจอสนามกีฬากลางสระบุรีอยู่ทางขวามือพร้อมแล้วไปกันต่อ ขับรถตรงมาอีกนิดถึงแล้วสนามกีฬากลางจังหวัดสระบุรี ไปกันต่อ ขับขี่ตรงมาเรื่อยๆถึงหน้าโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมหรือสบว เลิกแอคแล้วไปกันต่อ ขับตรงมาอีกนิดถึงสะพานอำนวยสงครามข้ามสะพานแล้วไปกันต่อ แวะรองท้องสักนิดด้วยข้าวเหนียวสังขยาที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสระบุรีอยู่เยื้องๆกับโรงพักอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยถึงแล้วสถานีขนส่งผู้โดยสารเมืองสระบุรีไปกันต่อ ตรงไปเรื่อยๆบนถนนสุดบรรทัด ตรงยาวๆไป ขับตรงมาอีกนิดจะเจอห้างสุขอนันต์ปาร์คร้านอยู่ฝั่งนู้นไปกันต่อ ถึงแล้วร้านเฟอร์นิเจอร์ในตำนานร้านสระบุรีเฟอร์นิเจอร์ และใน อี พี หน้าจะพาไปปักหมุด location เส้นทางฝั่งไหนฝากติดตามไว้ด้วยที่แฟนเพจร้านสระบุรีเฟอร์นิเจอร์กันด้วยนะครับ ไป